สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการเผามันด้วยเตาอบ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำมันเทศนะคะ หรือมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาจัดเรียงลงบนถาดไว้รออบแบบนี้ค่ะ หากเพื่อนๆไม่มีเตาอบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไฟฟ้าก็ใช้แทนกันได้นะคะ วิธีการอบก็คือให้เราตั้งอุณหภูมิที่ 250 องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนและไฟล่าง ใช้เวลาอบเป็นเวลา 60 นาทีค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลา 60 นาทีแล้วเราค่อยมาดูกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราอบมันครบ 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีผ่านไปนะคะ มันของเราก็สุกดีแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆ ถ้ากดลงไปนะคะ เปลือกเขาก็จะยุบลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สุกทุกลูกเลยนะคะ ทีนี้เรามาผ่าดูเนื้อด้านในกันค่ะ ร้อนนะคะ ร้อนระวังด้วยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในก็เป็นแบบนี้ค่ะ ถือว่าสุกใช้ได้แล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีทำมันเผาแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ